SunitJo Travel Channel นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะปูเป้พลล่ม ถ้าอยู่ในน้ำจะเป็นอย่างนี้เหรอ
จ้า
อันนี้เอาไว้เพื่ออะไรตัวนี้
ยัง
ตัวล่มมันนี่เอาไว้ทำอะไร
กลางลอยน้ำ
อ๋อลอยน้ำเหรอมันเป็นเหมือนฟองน้ำใช่ไหม อ๋อเพื่อมันทรงตัวลอยน้ำได้นะครับอ๋อนี่คือปูเขาเรียกปูเป้นะเพื่อนๆก็เห็นหรือเปล่าครับ โอ้ย กินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้
กินไม่ได้นะอ๋อมันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นมาติดอวนแล้วก็เป็นขยะเขาก็ไม่เอานะฮะอันนี้ถ้าเราปล่อยลงทะเลได้ไหมพี่เนี่ย
ปล่อยได้แต่ไม่ปล่อยแล้วเดี๋ยวติดมาอีก
อ๋อเดี๋ยวมันติดมาอีกเหรอ นี่ครับดูครับเยอะแยะหมดเลย ปูเป้นะครับ โอ้โหนี่ครับ <laughs> เอ๊ะแต่นานๆเห็นทีนะ ไม่ค่อยเห็น
เอาปลาแดงขึ้นไป ราคาเดียวใช่ไหม
ราคาเดียวกันจ้ะ
นี่ครับ นี่ไม่ตายเลยนะ ปูเป้ผลล่มแปลกนี่ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูใน เน็ตนะครับไม่ทราบว่ามีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มันจะเป็น นี่ <laughs> ของแปลกในทะเลนี่ก็มีเยอะนะครับ นี่แบบนี้นะ
หยุดไล่วันเหรอ ไล่คาย
นี่ครับ มันจะเป็นกลางร่มแบบนี้นะ ตัวนี้มันจะลอยได้ในทะเลครับ นี่ฮะ
กี่ตังค์อ่ะ
80จ้ะ
ใช่ได้รอยวะ
โอ้ ตัวนี้เป็นอยู่เลย
ใช่ได้รอยงานต้นเหมือนกัน
ตัวนี้แข็งแรง
ยามเราเอาไว้ข้างหลังวันเดิม
มันจะมีขาอยู่ สี่ขานะ แล้วก็มีก้ามด้านหน้าอยู่2นะฮะทั้งหมดเป็น6ขานะครับ มีก้าม2มีขา4นะฮะ แล้วข้างบนจะมี ข้างบนนี่จะมี
โดนจ้าไปเยอะใช่ไหม
ข้างบนนี่จะมีร่มนะฮะเหมือนฟองน้ำนะครับไว้ทรงตัวลอย
ต้มกะทิหัวข้าวยังร้อยเลย นี่ ไอ้เราเนี่ยเราได้ นั่นเลย ก็ผมสอนหน้าตรงนี้ ที่หัวข้าว ตรงนี้นี่ไงใส่หัวข้าวตรงนี้หัวข้าว
มันต้มไก่อย่างนั้นน่ะ
มาเยอะเลย
ทอดลงก่อนยัง
เอาไปเลย
เอาไหม พี่ดาว ต้มตี
ตรงที่ ตำรวจมาซื้อปลาทั้งโรงพักเลยครับวันนี้ครับ
ไม่แกลงมาเรื่อยได้
ภูมิกลับไม่มานะ
คันนี้มันจะต้องกำลังทำเป็นตู้เย็น
สองโมงเย็นนี้
ทำห้องเย็น
ทำตู้เย็น
ขายปลาโรงพัก เนี่ย
เดี๋ยวนี้นะ
ตำรวจมาซื้อปลากันนะฮะเทียบเลย
ไม่เอา
ก็ ก็น้ำมันของเรา
จะเอาหมดนะ
มันดาคิดเองนะ
ที่ขอบคุณครับ
เอาเจ้ากวาวไหนว่าข้ากลางไล่ตัวมัน20แล้ว
น้ำมันก็
ตัวจริงนะ
ถ้าเข้าใจประชาชนบ้างไม่ใช่ใครนะ
พี่ก็รู้ไปด้วยจริงๆแต่ว่า
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับปูเป้ครับ ปูเป้พลล่มครับ
เมื่อวานวิ่งผ่านตรงนั้น
เฮ้ยเด็กเบิร์ดไม่ผมรู้
วิ่งผ่านมา ทางมาในนู้น
ก็ไม่ก็เอ๊ไปแต่จับไม่ได้
นั่นแหละก็
จับได้ไหมล่ะ
ได้ช่องครับ